ครับผม สำหรับวันนี้ก็ ช่วงบ่ายๆวันเสาร์ครับ พามา บุกป่า ฝ่าดงครับผม มาหาเดินเล่นตามกลางป่าครับ มาดูว่า เห็ดมันออกไหมมันมีเห็ดไหมครับผมก็พามาเดิน เผื่อจะ มีเห็ดมี อะไรให้พอได้ ชื่นชมมั่งครับ ก็มาดูลัดเลาะดูมาใส่ ดูครับบรรยากาศ ว่าจะมี อะไรให้หลงเหลือมั่งไหมครับ ก็มาตามป่า เห็นป่ามันจะค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ มันน่าจะมีเห็ด แต่ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับ เพราะว่าป่ามันก็ค่อนข้างที่จะรกครับผม มาเดินลัดเลาะชมบรรยากาศ ในป่าครับผม เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง จากที่วุ่นวาย ก็ มาเดิน ลัดเลาะชมป่าชมเขา ชมบรรยากาศ ต้นไม้ใบหญ้าครับผมที่มีความ เขียวขจีหลังฝนตกได้วันหรือถึง2 วัน แต่ก็ มันไม่ใช่ ป่าที่น่าจะมีเห็ดครับผม มันไม่ใช่ป่าที่น่าจะมีเห็ด มันเป็นป่าแบบ เหมือนจะออกแนวแห้งๆ แล้วก็มีแต่พวก ต้นใบยะนาง เป็นส่วนมาก ครับผม ส่วนมากก็จะเป็นพวกใบยะนางนะครับ ต้นใบยะนาง ครับผม จะเยอะมากเลยครับสำหรับใบยะนาง